สี่ราศีความรักเด่นเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งราศีกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษนะฮะโอเคครับมาเริ่มเลยนะครับราศีแรกคือราศีพฤษภนะฮะราศีพฤษภครับดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะฮะและดาวศุกร์เนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาโคจรเป็นราชาโชคนะฮะ ราชาโชคเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเสน่ห์เป็นเรียกว่าเสน่ห์พิเศษนะหรือว่าง่ายๆคือเป็นช่วงที่การพูดคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีกับเรานะครับเพราะว่าและแถมนะฮะดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวนะโคจรอยู่คู่กับดาวอังคารดาวคู่ครองคนรักกันด้วยนะครับฉะนั้นมันก็เป็นการ spark ที่แบบรุนแรงมากครับดาวศุกร์กับอังคารเนี่ยพออยู่คู่กันทีไรปุ๊บนะฮะมันจะมีเรื่องความรักความใคร่เรื่องเพศเรื่องเรียกว่ากระชุ่มกระชวยหรือว่าเรื่องของฮอร์โมนนะฮะพลุ่งพล่านเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นคนราศีพฤษภนะครับในช่วงขวบเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับใครที่ยังต้องการมีความรักอยู่นะฮะก็ต้องบอกงี้ก็เพราะว่าบางคนเขาไม่ต้องการมีความรักแล้วนะฮะก็โอเคก็ปิดประตูตายไปนะครับส่วนคนที่ยังมีความรักหรือว่ายังต้องการความรักอยู่นะฮะดวงเด่นนะครับก็จะมีคนถ้าโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามานะฮะหรือคุยกับใครเขาก็จะรู้สึกดีกับเราไปจีบใครเขาก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยหรือว่าคุยแล้วมันรู้สึกแบบมีความสุขนะฮะเป็นพิเศษในเรื่องความรักนะครับมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันนะฮะช่วงนี้จะคุยจะขอให้แฟนทำอะไรให้โอเคก็ได้ครับหรือว่าถ้าจีบใครช่วงนี้โอกาสที่จะจีบติดก็มีครับเขาจะประทับใจ นิสัยใจคอหรือว่าการพูดคุยของเรานะฮะหรือว่าจะเป็นหน้าตารูปร่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับเรียกว่ามันจะมีเสน่ห์แบบพิเศษนะฮะในช่วงนี้แล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงนี้นะฮะมันก็ยังมีดวงดาวอาทิตย์นะครับกับดาวพุธโคจรทับด้วยนะฮะมันเป็นคู่ดาวนะครับที่ทำให้เราดูดีเป็นพิเศษเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณคุยกับใครก็ถ้าเราไม่อยากมีคู่นะฮะเราก็เว้นระยะห่างหน่อยหรือว่าถ้าคุยกับใครก็จับสังเกตดีๆ บางทีมันจะมีเหตุให้ มีคนที่คุยด้วยนะฮะเขาอาจจะมีการคุยลักษณะการคุยเปลี่ยนไปลักษณะการส่งข้อความเปลี่ยนไปอะไรนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็นี่แหละมันจะมีแรงดึงดูดนะฮะของเรื่องของทางเพศเข้ามารุนแรงเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะราศีที่สองครับคือราศีกรกฎนะฮะราศีกรกฎครับดาวอังคารกับดาวศุกร์นะฮะดาวคุณที่โคจรทับนะฮะ และแถมนะครับในช่วงเวลานี้ ดาวพฤหัสนะฮะโคจรอยู่เรือนก็เรียกว่าอยู่เรือนภพกรรมะนะฮะมันก็ยังส่งผลนะฮะให้เรื่องของคนเข้ามาดูแลอยากอยากดูแลเรานะฮะหรืออยากคบหาเรานะครับแล้วก็ดาวศุกร์เป็นราชาโชคโคจรทับนะครับ มันก็มีเสน่ห์นะฮะศุกร์คือเสน่ห์นะ หรือเกี่ยวข้องเรื่องของความรักความใคร่นะฮะมันโคจรทับแหละแล้วมันก็ทำให้เกิดเรื่องของความรักความเหงาความรู้สึกผูกพันอะไรกับใครได้ง่ายขึ้น อยู่คู่กับดาวอังคารนะครับนะมันก็กลายเป็นเรี่ยวแรงนะครับในการที่จะขวนขวายสำหรับคนที่โสดอยู่และอยากคุยกับใครนะว่าขวนขวายในการที่จะเที่ยวไร้เที่ยวคือนะฮะหรือง้อเขานะฮะหรือบางคนอาจจะอยากจีบเขานะครับในช่วงนี้ก็จะมีไฟ ในเรื่องความรักความใคร่เป็นพิเศษนะฮะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะเรื่องไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างครับในช่วงนี้คุยกับใครครับเขาจะรู้สึกดีกับเรานะฮะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คนราศีกรกฎนะครับสามารถจะโฟกัสเรื่องความรักได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะชวนนะฮะหรือใช้ไหว้วานให้ทำอะไรให้หรือว่าใช้ขอให้ซื้ออะไรบางอย่างให้อะไรนะครับมันก็เป็นจังหวะที่คุณจะออดอ้อนนะฮะหรือคุณจะขอให้ช่วยขอให้ซื้อขอให้ทำอะไรให้ที่เราแบบเราต้องการเนาะก็สำเร็จโอเคนะครับราศีที่สามคือราศีมังกรนะฮะราศีมังกรนะครับอันนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่เพราะว่า ดาวศุกร์โคจรอยู่ตำแหน่งคู่ครองคนรักนะฮะ ดาวศุกร์คือเสน่ห์อยู่ตำแหน่งตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาทนะครับก็ต้องบอกว่ามันจะมีคนมาชอบนะครับทั้งทั้งที่เราอาจจะมีคู่หรือไม่มีคู่มีแฟนหรือยังไม่มีแฟนนะฮะ มันก็จะมีคนเข้ามานะครับ คุณก็อยู่ หาระยะห่างเอาเองนะครับแต่ถ้ามองในมุมของ อยากให้แฟนทำอะไรให้นะฮะหรืออยากให้แฟนช่วยเหลือ หรือจะมีข่าวดีเกี่ยวกับแฟนแล้วก็ได้นะครับเขาก็จะช่วยเหลือดูแลแก้ไขหรือว่าอาจจะมอบอะไรบางอย่างให้เราหรือว่าหรือ take care ดูแลเรานะครับเป็นพิเศษในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ครับ แถมดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวอังคารนะฮะมันเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับแฟนช่วยเหลือเกื้อกูลดูแล ป้องกันนะฮะแล้วก็ให้ที่เรียกว่าให้คำปรึกษานะครับหรือว่ามอบของขวัญอะไรบางอย่างให้เรานะครับมันก็เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดีนะถ้าใครอยู่ราศีมังกรถ้าจะทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักนะฮะก็มีโอกาสสำเร็จสูงมากถ้าจะไปจีบใครโอกาสได้จีบติดมีนะครับและถ้าไม่ได้จีบใครก็จะอาจจะได้ข่าวนะฮะหรือว่าจะได้รู้สึกได้ว่า มีคนมาชอบเราแล้วก็พยายามที่จะคุยพยายามที่จะตีซีตีสนิทนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคนะราศีสุดท้ายนะครับ ในสี่นะฮะคือราศีพิจิกนะครับนะแต่เดี๋ยวมีอีกหนึ่งราศีกระชุ่มกระชวยนะฮะ ราศีพิจิกครับเป็นราศีที่ดวงความรักนะฮะต้องว่าดาวความรักคือดาวพระศุกร์ช่วงนี้โคจรเป็นราชาโชคคู่ครองเป็นราชาโชคมันหมายถึง การคุยกันได้ง่ายขึ้น หรือจีบกันได้ง่ายขึ้น หรือมีเหตุให้ ปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันได้ไวขึ้นนะครับแถมดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคาร มันก็เลย spark ปึ้งเต็มที่นะครับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วแฟนจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะฮะ ช่วยตามเรื่องต่างๆตามกำลังของเขานะฮะ ช่วยตามกำลังแล้วก็ช่วยไปที่ปรึกษาช่วยเรื่องของเงินทองช่วยเรื่องการงานช่วยเรื่องเป็นเรียกว่าเป็นที่ระบายกันนะฮะก็เรียกว่าคนราศีพิจิกช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดแฟนได้นะฮะ หรือจะใช้ไม่วาหรือขอให้ช่วยเหลืออะไรก็ตามนะฮะจะสำเร็จนะครับก็เรียกว่าเป็นราศีหนึ่งที่ได้ผลสำเร็จนะครับหรือว่ามีผลดีเกี่ยวข้องกับความรัก แล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ของขวัญของพิเศษหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกดีนะฮะทำให้เรารู้สึกใจฟูขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมานะก็ถือว่าเป็นราศีที่เด่นนะครับในเรื่องความรักแล้วก็สามารถจะ ใช้ไว้วานนะฮะหรือง้อนะฮะหรือจะขอคืนดีนะครับหรือจะเรียกว่าหาวิธีที่จะ เพิ่มรสชาติชีวิตให้กับความรักหรือว่าชีวิตคู่ระหว่างเรากับเขานะครับได้ดีเป็นพิเศษนะฮะมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้มีความสัมพันธ์อันดีเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันยังเป็นช่วงที่คุณคุยอะไรกับเขานะฮะเขายังช่วยเหลือดูแล support หรือว่า มอบบางอย่างให้นะครับมันก็เป็นช่วงจังหวะที่ดวงเด่นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคฟลุกๆนะครับในอะไรที่เกี่ยวพันกับแฟนของเรานะฮะก็จะสำเร็จด้วยนะครับ แล้วก็หนึ่งราศีกระชุ่มกระชวยนะฮะคือมันจะเด่นเต็มที่มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยมันอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่าอาจจะมีคนที่เราแอบชอบอยู่แล้วเขาชอบเรานะฮะดังนั้นความรักกุ๊กกิ๊กความรักที่ซ่อนเร้นความรักที่ช่วงนี้นะฮะรู้สึกดีกับใครแล้วเขาก็รู้สึกดีกับเรานะครับมันก็จะมีในรูปแบบนี้นะครับหรือเรียกว่าหนึ่งราศีกระชุ่มกระชวยคือราศีเมษนะครับราศีเมษครับดาวคู่ครองคนรักคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรอยู่คู่กับดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับมีความสนิทชิดเชื้อแล้วก็ช่วยเหลือดูแลแก้ไขกันได้มากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับ อาจจะใหม่ในรูปแบบเก่าก็ได้คือคนนี้แบบ เล็งไว้นานแล้วจีบไว้นานแล้วนะครับอยู่ๆก็มีความสัมพันธ์นะครับในรูปแบบของทางใจหรือทางกายนะครับเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เพิ่มมากขึ้นนะฮะมันก็เป็นจังหวะที่เหมาะกับการเขาเรียกว่าปฏิบัติการเชิงรุกนะฮะใครที่แบบชอบใครอยู่ก็คุยกับเขา หรือว่าถ้ามีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะขอให้แฟน ช่วยไอ้นั่นหน่อยซี่ซื้อไอ้นี่ให้หน่อยซี่ทำไอ้นี่หน่อยซี่นะครับอ่อนอ้อนไปนะฮะสำเร็จนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้โหครั้งเดียวแล้วมันสำเร็จแล้วก็มาบ่นนะฮะคือมันต้องมีความพยายามมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้แต่อย่างน้อยให้รู้ว่าถ้าเราต้องการความสำเร็จเราต้องคุยในเดือนนี้นะครับ หรืออยากให้เขาเมตตาเราก็คุยในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับหรืออีกอย่างครับถ้าใครที่ มีแบบโสดอยู่นะฮะมันจะมีคนมาชอบแบบตรึมเลยนะฮะเต็มหมดเลยนะครับฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะ ตอบตกลงหรือว่าเราจะเอาไว้ก่อนเลยนะครับแต่อย่างน้อยก็รู้ว่ามันมีเรื่องความรักความใคร่เรื่องทางเพศนะครับคนราศีเมษเข้ามาในช่วงนี้นะครับนะแต่สี่ราศีก่อนหน้านั้นหลักๆเป็นเรื่องความรักนะฮะ ส่วนเมษมันเป็นความใคร่แล้วก็มันเป็นความรักที่ลึกซึ้งแบบอีกแบบหนึ่งฮะความลึกซึ้งในมุมของ หลักซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับโอเคฮะจบครับ ลาฮะกับความรักในเดือนนี้ก็ประคับประคองใครที่มีอยู่ก็ประคับประคองดีๆแต่ใครที่โสดอยู่ก็เป็นช่วงที่ช่วงนี้นะครับออกนะฮะออกจากก็เรียกจ่ายตลาดนะฮะโอเคนะไปแล้วครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ